เดี๋ยววันนี้เรามาดู Red Hot ล็อตสุดท้ายนะครับ หมดชุดนี้แล้วก็ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าพ่อไปเฝ้าท่านยมแล้วส่วนแม่ยังอยู่ ชุดต่อไปน่าจะเป็นชุดลมโชย แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอขึ้นฟอร์มก่อน อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ ปลาเนี่ยตักมาวิ่งตู้นะเพราะว่าปลามันออกไปเรื่อยๆฮะ แต่ว่า ล็อตนี้คัดมาเป็นล็อตสุดท้ายแล้วแบบหัวดีๆ มาร์คสวยๆตู้อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ไม่มาอ่ะไปดูตัวอื่นก่อน ตัวนี้ยิ่งแย่ใหญ่ หัวบี้ไปเลย อยู่ในช่องฟอร์มหัวใหญ่มากไอ้นี่ แล้วมาร์กดำปื้อเลย คงต้องรออีกสัก2 วัน 3 วันน่ะ ต่อไปตัวที่สาม ต่อไปตัวที่สี่ ต่อไปอันนี้มีสี่ตัวนะ เดี๋ยวมาดูล็อต ดูตัว ตัวผู้ แล้วก็ตัวเมียกันบ้างข้องนี้เป็นไงบ้าง ฮึบอุ้ย ไปแล้ว งานไม่เบาครับ เอามาเริ่มที่ตัวผู้ ตัวที่ห้า เพื่อยกไฟขึ้นมา อาจจะมีตื่นบ้างเล็กน้อย นะ โอเค ออกมานี่หน่อยเร็ว โชว์เชฟ ไอ้นี่หัวกับบี้นะที่นี่ฝนตกทุกวันเลย ปลาเปอร์หัวบี้หมด ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับ แค่อย่างนี้ตัวนี้เดียว กินอาร์ทีเมียอย่างเดียวเลย กินด้วยความอร่อยอร่อย อ่ะต่อไป ให้ดูอีกนิดนึงต่อไปมาดูตัวเมียบ้างนะ อ้าวแอบซะนี่ ขี้อาย ดูตัวนี้แล้วกันตัวนี้ไม่แอบ นี่ตัวเมีย red hot นะ ออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย อึ๊บ โอ้ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อน ไม่ยอมออกมา ออกมาแล้วออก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 แล้ว ออกแล้วออกแล้ว นี่ตัวเมียนะเอาเข้าไปละ ตัวเมียชุดนี้ผมเจอแค่3ตัวเอง แบ่งให้ลูกค้าไปตัวแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่2ตัวถ้าถามว่าเก็บไหมไม่เก็บนะ ผมปล่อยหมดแล้วครับ คืออยากให้ได้ปลาสายดีๆเปอร์เซ็นต์สูงๆไปทำกัน ผมมาโชว์แป๊บเดียวก็ไปแอบแล้ว อ่ะเรามาดูไอ้ตัวนี้ใหม่ตัวที่5เดี๋ยวปิดท้ายด้วยปลามีตำหนิ คึกซะ อันแน่ตัวเมียออกมาแล้วตัวเมียออกมาแล้วออกมาที่กำบังซะแล้ว อี เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ขี้อายอะไรนักหนาเชียว นี่ตัวเมียนะครับ เพิ่งตักมาวันนี้ทุกตัวเลย ต่อไปเดี๋ยวไปดูปลามีตำหนิกัน ปลามีตำหนิปลามีตำหนิ สายถึงปะเนี่ยเอ้ยเอ้ย ต่อไป อุ้ย อึ๊บ โอ้โหกระจกมวยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ตอนนี้ปลามีตำหนินะครับ ไม่ยอมออกกระจกมันมัว ยังจำกันได้ไหม ไอคลิปแรกเลยที่ผมถ่ายว่าตัวเดียว อยู่ตู้ 24ไม่มีฮีเตอร์ อันนี้คือ red hot ชุดแรกนะ red hot 2นะครับ โอ้ย ตัวนี้มีตำหนินะ ที่ถ้าเคยดูในคลิปที่ผมบอกว่า ตำหนิหัวมันใหญ่เกินไปเนี่ย นี่แหละตัวนี้แหละพัฒนาการ ปลาทรงอัดแล้วมันน่ารักดิทรงหยดน้ำ ปลายังตื่นๆอยู่ เป็นแมกมาหน้าปัง <laughs> ดูที่ผิวน้ำด้านบน โอ้ยไฟกระพริบ กระจกมัน ไอ้ กระจกไม่ โอเค พอแล้วเนอะ